ครับผมชื่อปิติสุคนธสุกุลนะครับเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยเฉพาะทางวัสดุอาคารและงานก่อสร้างก็เรามีนักวิจัยอยู่ในทีมงานเราประมาณ สามสี่ คน แล้วก็มีนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก แต่ส่วนใหญ่ก็นักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกก็ทำวิจัยให้กับเราในหัวข้อที่เราต้องการใช่ไหมฮะเรายังมีนักศึกษาปริญญาตรีอีกสัก สามสี่ กลุ่มเข้ามาช่วยงานในหลักของเราเนี่ยครับก็ งานทุกงานเราก็จะเน้นไปที่งานหลังจากทำเสร็จแล้วก็มีการตีพิมพ์ มีการขออนุสิทธิบัตรควบคู่กันไปตลอดเวลาถ้าศูนย์วิจัยเราทำด้านวัสดุก่อสร้าง ในปีนี้เราก็ทำงานวิจัยทางด้าน ทรี ดี Printing นะสำหรับปูนซีเมนต์ แล้วก็จะมีงานวิจัยทางด้านที่เกี่ยวกับไบโอซีเมนต์ก็คือเอาแบคทีเรียเนี่ยมาตกตกตะกอนแคลเซียมเพื่อให้มันซ่อมแซมรอยร้าวในปูนซีเมนต์ มีข้อดีกว่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าพอเราเรามีคนเข้ามา อยู่ในกลุ่มของพวกเราเนี่ยมันมีการแลกเปลี่ยน จากเดิมที่เราทำงานอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็จะเงียบๆใช่ไหมฮะพอมีคนมาหลายๆคนมารวมกันเป็นกลุ่มเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันใช่ไหมมีการคุยกันถึงเรื่องข้อดีข้อเสียในการทำงานนะมันก็ทำให้การวิจัยมันมีความก้าวหน้าไปเรื่อยๆถ้าทำคนเดียวก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างไบโอซีเมนต์เนี่ยเราเชิญอาจารย์ทางด้าน biology มาคนหนึ่งที่ที่นี่แหละอาจารย์สุมนทิพย์นะมาทำวิมาเป็น co-advisor ให้กับลูกศิษย์เรา จบปริญญาโทแล้วต่อปริญญาเอกได้ทุนววน ได้ทุนววนแล้วก็ตอนนี้นักศึกษาก็ได้ทุนปริญญาเอกพวอด้วยนะก็เป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเพราะผมไม่มีความรู้ทางด้าน biology เลยอาจารย์ได้อาจารย์มาช่วยเนี่ยก็มีเป็นประโยชน์กับเรามากเราก็คงอยากจะทำให้งานวิจัยมันมีความหลากหลายมากขึ้นมีความก้าวหน้ามีการ cross over ไม่ใช่ว่าเป็นงานเฉพาะวัสดุอย่างเดียวนะอาจจะมีการ cross over ทางด้าน biology บ้างทางด้าน mechanical engineering บ้างใช่ไหมทางด้าน automation บ้างเพราะมีงานวิจัยอีกอันหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่คือการเอาโดรนเนี่ยมาใช้ในงาน เทคอนกรีตหรือเท เทปูนซีเมนต์เนี่ยนะครับก็อันนี้ก็ใช้อาจารย์ทางด้าน automation เข้ามาช่วยงานก็จริงๆศูนย์วิจัยเฉพาะทางของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยมีมานานแล้ว แล้วก็ อย่างที่เราเคยพูดกันว่าการวิจัยที่เป็นคนทำคนเดียวเนี่ยมันมันมักจะไม่ค่อยมี impact เท่าไหร่ถ้าทำเป็นกลุ่มวิจัยนี้ท่านอธิการบอกเนี่ยนะครับ กลุ่มวิจัยมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมศูนย์วิจัยเฉพาะทางเนี่ยก็จะมี impact ทั้งทางด้านเงินทั้งทางด้านนวัตกรรมทั้งทางด้าน publication ซึ่งถ้าเอาสักสามตัวนี้มารวมกันเนี่ยก็ ทั้งในเชิง individual ในเชิงส่วนบุคคลในเชิงกลุ่มแล้วเนี่ยมันก้าวหน้าไปหมดทั้งคู่สมมุติว่าถ้าเราทำเป็นกลุ่มเนี่ยเวลาเรา publication เนี่ยเราก็ลงเราก็ต้องใส่ชื่อคนเข้าไปในกลุ่มของเราก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมันได้รับการ อ้างอิงถึงใช่ไหมถ้าเราทำคนเดียว paper หนึ่งหนึ่งคนหนึ่งชื่อก็ไม่มีใครเกิดไม่ไม่มี impact อะไร แล้วหนึ่งคนสามสี่ชื่อก็ห้าหกชื่อก็ทุกคนได้รับ impact หมดก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ อยากให้มหาลัยสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆครับ ทั้งในแง่ของ เกียรติบัตรแล้วก็ทุนทรัพย์ด้วยก็ยิ่งดีถ้ามีทุนทรัพย์ให้สักหน่อยก็ยิ่งดีครับ ครับผม